สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบีสมยงคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้บีจะพามาชมรถกระบะนะคะ ลูกค้ากระบะ 4 ประตู ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 6,300 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้จะเป็นตัวคันด้านข้างบีนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นตัวรุ่น TOYOTA HILUX VIGO Champ DOUBLE Cab 2.5 G VN Turbo เกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ ลูกค้าหรือว่าเกียร์ manual นั่นเองนะคะ คันนี้เป็นรถปีคศ 2013 จดใช้งานปีพศ 2556 นั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าราคาตั้งขายถูกมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญฟรีดาวน์ค่างวดเพียง 6,300 บาทอย่างที่บีแจ้งไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ลูกค้าว่าค่างวดเท่านี้รุ่นนี้ราคานี้นะคะออปชันจะมีอะไรบ้างมาเริ่มชมกันเลยนะคะ บอกได้เลยนะว่าสำหรับคันนี้จะเป็นตัวรุ่นท็อปที่สุดของรุ่นเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับออปชันของเราเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะคะสำหรับด้านหน้าตัวรถของเราคันนี้ก็จะมาพร้อม ชุดไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้า โตโยต้าวีโก้เแชมป์นะคะ เป็นกระจังหน้า 3 ชั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมชุบสีเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่ฝากระโปรงด้านหน้าตัวรถนะคะ ก็จะมีตัว จมูกนะคะ ที่ฝากระโปรงด้านหน้าตัวรถแล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า มาต่อกันที่ล้อแม็กเลยนะคะ ลูกค้าบอกได้เลยนะว่าคันนี้มาพร้อมล้อแม็กแต่งซิ่งจัดทรงหล่อๆให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า คันนี้มาพร้อมแม็กขนาดขอบ 18 นะคะ ลูกค้าขนาดตัวยางนะคะ จะอยู่ที่ 255/50 R18 นะคะ มาพร้อมแม็กแต่งซิ่งให้แล้วเรียบร้อยจัดทรงหล่อๆให้แล้วเรียบร้อยใส่ฝาครอบดิสเบรกแล้วก็น็อตสีให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ สำหรับกระจกมองข้างซ้ายขวาจะมาพร้อมไฟเลี้ยวที่หูกระจกทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็มีตัวครอบโครเมียมชุบสีเงินนะคะ ที่ไฟเลี้ยวตัวกระจกด้านข้างซ้ายขวานั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ติดคำว่า Hilux VN Turbo นั่นเองนะคะ ลูกค้า แล้วก็มาพร้อมตัวคิ้วนะคะ ชุดแต่งคิ้วใส่มาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ลูกค้า แล้วก็มือเปิดประตูจะเป็นตัวครอบโครเมียมชุบสีเงิน เป็นชุดแต่งใส่มาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะสำหรับฝาถังน้ำมันนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนด้านท้ายตัวรถนะคะ ด้านท้ายตัวรถของเรานะคะ ลูกค้าออปชั่นนะคะ ของแต่งก็จะมีตามนี้เลยนะ มีกันชนท้ายใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังนะคะ แล้วก็มือเปิดท้ายกระบะจะเป็นตัวครอบโครเมียมชุบสีเงินนะคะ ลูกค้ามาดูด้านท้ายกระบะกันสักนิดนึงสำหรับด้านท้ายกระบะของเรานะคะ ลูกค้าคันนี้ก็คือใส่แม็กไลเนอร์ติดตั้งแม็กไลเนอร์ให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายของตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของตัวรถนะคะ ก็คือยังเดิมโรงงานเลยนะคะ ลูกค้ารอยเม็ดอาร์ QC เดิมโรงงานอยู่ครบทุกจุดตัวน็อตไม่เคยขยับเลยนะคะ และส่วนของกระจกด้านหลังนะคะ ก็จะมาพร้อมกระจกด้านหลังที่เป็นเส้นไล่ฝ้าเดิมโรงงาน เดิมๆจากศูนย์โตโยต้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมออปชันภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะออปชันจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาถึงภายในห้องโดยสารรถยนต์ของเรากันแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ภายในจะคุมโทนด้วยสีครีมเทานะคะ ส่วนตัวเบาะจะเป็นเบาะกำมะหยี่สีครีมเดินด้ายสีครีมแบบนี้ทั้งคันเลยนะคะ ส่วนคอนโซลด้านหน้าก็จะมาด้วยโทนสีครีมเทานั่นเองนะคะ ลูกค้า คันนี้มาพร้อมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power พวงมาลัย multifunction ถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้านะคะสำหรับระบบความปลอดภัยนะคะ แล้วก็กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทระบบ central lock กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นระบบปรับแล้วก็พับไฟฟ้า คันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ส่วน เลขไมล์นะคะคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 134,309 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า ส่วนเครื่องเสียงของเรานะคะก็จะสามารถเชื่อมต่อ CD MP3 ได้นะคะ วิทยุ AM FM ได้ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อสาย AUX USB ได้นะคะสำหรับเครื่องเสียงรถยนต์นะคะ ส่วนระบบแอร์ของเรานะคะ ก็จะเป็นระบบแอร์ manual แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าใช้งานง่ายสะดวกสบายมากๆ ส่วนระบบเกียร์ของเราก็จะเป็นระบบเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ ลูกค้าเป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อตัวเกียร์ 5 สปีดนะคะสำหรับคันนี้ก็คือออปชั่นครบจัดเต็มเลยนะคะ ลูกค้าได้เป็น รถกระบะแบรนด์หลักนะคะ ที่สำคัญเป็นกระบะ 4 ประตูด้วยนะคะ ลูกค้าค่างวดถูกๆฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมที่ห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ว่าห้องเครื่องจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาถึงเครื่องยนต์รถของเรากันแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์จากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์เดิมๆจากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์ว 2,500 ซีซี 144 แรงม้านั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวระบบช่วยเบรกมีระบบเบรก ABS ด้วยนะคะ สำหรับห้องเครื่องของเราก็คือยังเดิมโรงงานไม่เคยผ่านการแต่งเครื่องยนต์ใดๆมาเลยนะคะ แผ่นเพจมอกอยู่ครบทุกจุดนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับนะคะ ลูกค้าคานหน้าก็คือเดิมๆโรงงานเลยนะคะ สังเกตได้จากรอยเม็ดอาร์ QC เดิมโรงงานนะคะ ที่คานหน้าก็คือยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ตัวฝากระโปรงด้านหน้าห้องเครื่องก็คือยังเดิมโรงงานเช่นกันนะคะ แผ่นกันความร้อนหน้าห้องเครื่องมีให้แล้วเรียบร้อยใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็รอยเม็ดอาร์ QC เดิมโรงงานอยู่ครบทุกจุดโลโก้โตโยต้าอยู่ครบคันนี้ก็คือเครื่องยนต์พร้อมใช้งานเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าสวยถูกใจลูกค้ากันบ้างไหมคะ ย้ำนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัวรุ่น Toyota Vigo Champ นะคะ Double Cab 2.5 G VN Turbo เกียร์ manual นั่นเองนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ เป็นรถปีคศ 2013 จดใช้งานปีพศ 2556 นั่นเองนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้ราคาเปิดขายเพียงแค่ 319,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้ออกรถ0บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 6,300 บาท ผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญา 7 ปี 84 งวดนะคะสำหรับคันนี้นะคะโปรโมชั่นและของแถมที่บีจะมีเพิ่มเติมให้นะคะ 1 นะคะฟรีค่าจัดค่าโอนและค่าดำเนินการให้เลยนะคะ 2 มีรับประกันหลังการขายเครื่องยนต์และเกียร์ให้ 3 นะคะมี warranty หลังการขายช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยแถมให้ฟรีอีก 1 ปีเต็ม แล้วก็ 4 นะคะ ออกรถได้ทั่วไทยส่งมอบรถได้ทั่วประเทศ 5นะคะแถมฟรีล้อแม็กจัดทรงหล่อๆให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่ตามหาอยู่รุ่นนี้นะคะมีน้อยแล้วนะลูกค้าหายากแล้วนะต้องรีบเลยนะคะลูกค้าสำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้หรือว่าหารุ่นนี้อยู่นะคะเป็นตัว โตโยต้าวีโก้เแชมป์ 4 ประตูตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะสำหรับใครที่หาอยู่ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0812386699 เบอร์นี้ติดต่อได้เลยนะคะลูกค้าสำหรับคลิปนี้วันนี้ก่อนจะจากกันไปก็ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้บีด้วยนะคะแล้วก็ลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้บีต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ